สปอร์ตไลท์โซล่าเซลล์ 45 วัตต์ของแท้รุ่นนี้ขายดีมากครับ แต่ก็เป็นรุ่นที่ของปลอมเยอะมากอ่ะเรามาดูกันว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมอ่ะคือ รุ่นนี้ 45 วัตต์ร้านผมขาย 699 ซึ่งบางร้านน่ะอาจจะขาย 599 เวลาท่านถามท่านก็จะถามว่า 45 วัตต์ราคาเท่าไหร่ ร้านผม 699 ท่านก็จะไปถามอีกร้านนึง อีกร้านนึงบอก 599 ท่านไปซื้ออีกร้านนึงผมเชื่อได้เลย แต่ท่านหารู้ได้ไหมว่าครับ ว่าอีกร้านนึง 599 มันเป็นของที่ไม่ดี ต้องบอกว่า 45 วัตต์เป็นสปอร์ตไลท์ที่ของปลอมเยอะมากครับอ่ะของปลอมเยอะยังไง มาดูตั้งแต่ขนาดหลอดครับ เห็นหลอดดวงนี้ใช่ไหมครับ 45 วัตต์นี่ 45 วัตต์ มาดูดวงนี้นะครับ 45 วัตต์เหมือนกันเห็นไหมครับ 2 อันนี้ 45 วัตต์เหมือนกัน ถ้าเกิดท่านซื้ออันนี้ 599 แล้วร้านผมเนี่ยขาย 699 ท่านไปซื้อร้าน 599 แล้วท่านมาเจอร้านผม ท่านเจ็บใจแน่นอนครับ เพราะดูดิ 45 วัตต์มันอันนิดเดียวเอง ไงดูอันน้อยมากเลย ดูแผงฝ่ามือผมยังจะใหญ่กว่าอีก ฝ่ามือปิดมิดเลยเนี่ย อันละ 599 ท่านบอกว่าถูก ท่านว่ามันถูกเหรอ ผมว่ามันโคตรแพงเลยนะ เนี่ย ซื้อมาอันเนี้ย อันนิดเดียวเนี่ย 599 เพราะว่าท่านดูแค่เลขวัตต์ ปัญหาของคนที่จะมาซื้อสปอร์ตไลท์คือดูแค่เลขวัตต์ตรงเนี้ยกับราคา เขาบอก 45 วัตต์ก็ เอาไปเทียบกับร้านอื่น ซึ่งมันไม่ได้ครับอ่ะมาดูครับร้านอื่นเนี่ย เป็นดวงน้อยหลอดน้อย แต่ท่านบอกว่าเฮ้ยผมก็ซื้อมาได้หลอดใหญ่นี่ได้หลอดใหญ่ แต่ท่านก็ยังคิดว่าท่านยังไม่โดนหลอก นี่มีสติกเกอร์ QC แต่ท่านก็ยังโดนหลอกเหมือนกันครับ โดนหลอกตรงไหนอ่ะมาดูกันครับเนี่ยครับ อันนี้เขียนว่า สปอร์ตไลท์โซล่าเซลล์ jd 8845เนี่ยดูอันนี้ โซล่าเซลล์ 8845 ดูด้านหน้าเห็นปะ ดูลักษณะภายนอก 2 อันนี้เหมือนกันเลย มันต่างกันตรงไหน ที่เห็นได้ชัดเคยนี่ครับ 45 วัตต์ร้านทั่วไป ที่ไม่กล้าถ่ายให้ดู ท่านอย่าเห็นแก่ของถูกครับ เนี่ย 45 วัตต์ร้านทั่วไป แผงเนี่ย แผงมันใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้มาหน่อยเนี่ย แต่มันก็เป็นของปลอม ผมใช้คำว่าของปลอมเลย เพราะว่าอะไรดูดิ มันเจตนาเขียนว่า jd 8845 ซึ่งของแท้มันก็มีนะ jd 8845 มันจะต่างกันตรงไหน มันจะต่างกันที่ขนาดเห็นปะอันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอม สองอันเนี้ยขนาดเห็นปะต่างกันลิบลับเลย ขนาดต่างกันลิบลับเลย ท่านบางท่านนี่โอ้ยได้สปอตไลท์ดวงใหญ่ ของแท้แน่ๆ ของปลอมครับ ของแท้นี่แผงใหญ่ แผงใหญ่กว่าชาวบ้านเขา เฉะนั้นน่ะอย่าเห็นแก่ของถูกอย่าเห็นแก่ของถูกร้านผมก็ขายไม่แพงนะ699เป็นรุ่นเนี้ยขายดีมากเลย699ท่านมาฟังคลิปเนี้ยถึงตอนเนี้ยผมมีโปรโมชั่นให้ท่าน699ส่งฟรี2ตัว 1,349 เฮ้ยถูกนะ ตัวเดียว699ก็ตีเป็น700ถูกมันคุ้มเพราะว่าเนี่ยแผงใหญ่ดวงใหญ่ถ้าท่านไปซื้อเนี่ยอันละ500ดวงแค่เนี้ยไม่สว่าง ผมยังไม่ใช้เลยเนี่ยเอามาไว้โชว์เฉย1ดวง699 2ดวง1349 3ดวงโปรโมชั่นลดพิเศษเลย 1,999 พูดง่ายๆอ่ะ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นคลิปอื่นโปรตามคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่ลดราคาสุดๆแล้วเพราะว่า เป็นรุ่นที่ขายดีมากรุ่นนี้ตอนแรกผมก็เอามาผมก็ไม่รู้หรอกว่ารุ่นไหนขายดีแต่มีคนเขาซื้อไปอันนึงแล้วเขาก็กลับมาซื้ออีก4อันบางคนซื้อไป2อันก็กลับมาซื้ออีก6อันอะไรอย่างเงี้ย มันก็แสดงว่าคนเขาใช้แล้วมันโอเคเพราะว่าราคามันไม่แรงมากราคามันแค่ประมาณ 600-700 เนี่ยที่สำคัญเนี่ย จ่ายเงินวันนี้มีโปร จ่ายเงิน 2,000 บาททอนบาทหนึ่ง 1,099 ได้ไปเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่แผงใหญ่ได้ไปเลย3ตัว 1,999 ถ้า2ตัวก็ 1,349 ตัวเดียวก็ 699 ส่งฟรีเก็บปลายทาง เห็นไหมว่าสปอตไลท์ท่านจำไว้เลยนะครับอย่าดูแค่เลขวัตต์อ่ะนอกจาก ดูภายนอกนะ ดูภายนอกเรื่องแผงอะ นอกจากขนาดแผงแล้วโคมมันเหมือนว่ามันเหมือนมันจะเหมือนกันใช่ปะแต่มันก็ไม่เหมือนเพราะว่าดูเนี่ย โคมไอ้อันเนี้ย หลอดไฟมันเม็ดเล็กกว่า มัน หลอดไฟเนี่ยเขาเรียกว่า LED ชนิดจำชื่อไม่ได้32650มั้ง เล็กกว่าอันเนี้ย ชนิดใหม่5360หรือ5320อะไรไม่รู้ซึ่ง ไอ้เม็ดเนี้ย2เม็ดเท่ากับเม็ดนี้1เม็ดอ่ะ เรื่องขนาดนะเอาแค่เรื่องขนาดไฟก่อนเม็ดนี้2เม็ดเท่ากับไอ้เม็ดนี้1เม็ด แต่เรื่องความสว่างเม็ดเนี้ยเม็ดละประมาณ8ลูเมนถ้าจำไม่ผิดนะ2เม็ดก็แค่16ลูเมน ส่วนเม็ดเนี้ย เม็ดหนึ่งประมาณ25ถึง35ลูเมนเห็นไหมว่าเนี่ยเม็ดเนี้ยเม็ดหนึ่งไซส์จะเท่ากับอันนี้2เม็ดแต่ความสว่างเม็ดหนึ่งอ่ะ25ลูเมนอันเนี้ยความสว่างเม็ดหนึ่งอยู่ที่ประมาณแค่18 16ลูเมนฉะนั้นน่ะต่อให้พื้นที่ไฟมันเท่ากันแต่ด้วยความที่เป็นของแท้ มันสว่างกว่าผมมีคลิปรีวิวให้ดู เปิดครับ เปิดนี่นะครับ45วัตต์ผมถือ นี่45วัตต์ครับไม่มีการเปลี่ยนครับเพราะว่ามือผมเป็นแผลถืออันใหญ่ไม่ได้ ดูครับ ดูความสว่าง เราให้เห็นกันจะๆเลยว่ามัน45วัตต์แท้ เนี่ย 45 วัตต์แท้จะสังเกตเห็นว่าเนี่ย ใบไม้เนี่ยเห็นปะ ใบไม้นี่เห็นชัดเลย เนี่ยเราจะมาเดินดูความสว่างครับคือของแท้แค่ 45 วัตต์ผมว่ามันก็สว่างนะดูดิ ดูดิ สว่างครับ นี่ 45 วัตต์แท้ครับ jd แท้ 45 วัตต์เนี่ยถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ยมืดเนี่ย เป็น 45 วัตต์ครับเนี่ยอันน้อยๆก็ไม่น้อยมากหรอก อัน แต่มันก็ไม่ใหญ่มากเนี่ยถือมือเดียวได้มือเป็นแผลยังถือได้นี่ ดูความสว่าง คุ้มครับ 45 วัตต์ราคานี้เอาไปติดที่บ้าน เรามาดู คือสปอตไลท์นะครับผมแนะนำให้ติดสูงๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดแล้วก็ทดสอบไฟให้ดูนะครับ เพราะยิ่งสูงมันจะยิ่งสว่างสปอตไลท์นะครับ นี่ครับยังเป็น 45 วัตต์ตัวเดิมนะครับนี่ อันถือมือเดียวมือเป็นแผล นี่ นี่ครับ นี่ครับดู สว่างมากเลย 45 วัตต์ เนี่ยถ้าเกิดไม่มีไฟมืด มีไฟเนี่ยสว่าง ดูครับต้นไม้นี่สว่างมากเลย ถ้าเกิดไม่มีไฟนะมืด มีไฟสว่าง เห็นไหม ดูตึกชมพูเห็นปะมีไฟปุ๊บโอ้โหสว่าง ไม่มีไฟมืด มีไฟปุ๊บเนี่ย 45 วัตต์มันสว่างจ้าได้ถึงเพียงนี้ไม่มีไฟนะเอาออกมืด มีไฟสว่างโอ้โห นี่ครับ 45 วัตต์ของแท้ ราคา 699 บาทครับตัวเล็กแต่ความสว่างไม่เล็กตามตัวครับ โอ้สว่างมากเลยครับแหม ดูดิ โอ้ถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ยมืด มีไฟสว่างเห็นไหม เนี่ยดูเห็นปะสว่างไกลด้วยนะ ดูดิถ้าเกิดไม่มีไฟอ่ะมืด มีไฟเนี่ย 45 วัตต์เอาไปส่องได้เลยคุ้ม สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว 45 วัตต์ปลอมนะครับนี่ครับอันนี้ของปลอม ดูสังเกตเห็นว่าแสงมัน ไม่ค่อยสว่างเท่าของแท้ครับดูครับ นี่ครับแสงมันจะแบบ drop ลงเนี่ยครับของปลอมอันนี้ของปลอมนะครับ แสงมันจะแบบ drop ลงเนี่ยเห็นปะอันนี้ไม่มีแสงอันนี้มีแสง อันนี้ของปลอมครับ ของปลอมแสงมันจะได้แค่นี้ครับ45 วัตต์เหมือนกันครับ ขนาดเท่ากันเลยแต่ของปลอมมันได้แค่นี้ครับแผงเล็กแล้วความสว่างก็ ไม่เท่ากับของแท้ครับ นะครับของปลอมมันแสงแบบเบาๆ ซึ่งใครเห็นแก่ของถูกก็ได้ของปลอมไปนะครับ 1,299 บาท ดีมากเลยรุ่นนี้แต่ผมยังไม่ได้ติด เดี๋ยวว่าจะติดก่อน ยังไม่ได้ทำเสาใหม่ แล้วก็ไฟตุ้มเนี่ยก็ใช้รุ่นนี้ก็โอเคอยู่ แล้วก็เนี่ยไฟหัวเสา บ้านผมยังเป็นโซลาร์เซลล์เลยเนี่ย ดูเดี๋ยวเห็นปะ มันจะมีที่รับแสงเห็นปะ ผมใช้มาหมดนะ รุ่นไหนดีผมก็เอามาเสนอขาย เนี่ยอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยอันนี้ราคาก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย999แต่ความสว่างดีมากเลย มันเป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟต2ก้อน มันเป็นแบต2ก้อน 10,000 มิลลิแอมผมแกะดูเรียบร้อยแล้ว นะดีมากเลย999 บาทไอ้ตัวเนี้ยโอเคอยู่ แล้วก็มี ว่ามันสว่างจริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็แบบท่านแหละตอนแรกซื้อมาใช้ เองเนี่ยซื้อรุ่นเนี้ยโหได้คิดว่าตัวเองได้ราคาถูกมากเลย สักพักไปซื้อมาใช้อีกเฮ้ยได้รุ่นนี้เฮ้ยมันใหญ่กว่ามันดีกว่าว่ะ แต่ก็ คิดว่าตอนนี้คิดว่าแบบโอ้โหได้ของดีมาแล้วคุ้มมากแล้วแต่จริงๆเนี่ย อันเนี้ยจากการที่ซื้อใช้ ก็ได้เนี่ย ตัวเนี้ยดีสุดผมจะคัดแต่ตัวดีๆมาขายเพราะว่าบ้านผมอะ หลอดไฟโซลาร์เซลล์เต็มเลย มีทั้งตัวดีและไม่ดีแต่ผมจะคัดตัวดีๆมาขาย699ส่งฟรีเก็บปลายทาง2ตัว1349 3ตัว1099อ่ะไม่เชื่อว่ามีเต็มเลยเนี่ย UFO นี่ผมไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่ามันติดตั้งยาก แล้วก็เนี่ยเห็นปะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเรียงกันเต็มบ้านหมดเลยเนี่ย UFO มี2อันผมว่าไม่ค่อยโอเคแล้วก็ไฟติดผนังเนี่ย ไฟติดผนังเนี่ย ผมซื้อมาลองมา test เนี่ยไฟถนน รุ่นนี้ดีเนี่ย นิดเดียว ความสว่างเนี่ยเท่าที่ test มา เชื่อไหมครับว่า45วัตต์สว่างกว่าเพราะถ้าเกิด150วัตต์มันดีผมก็ขาย150วัตต์ไปแล้วอันนี้ผมซื้อมาแล้วผมคิดว่าไม่โอเคเห็นไหมครับ ผมไม่โอเคผมเลยวางไว้ เอาเก็บไว้ มันไม่ค่อยโอเคอะมันไม่ค่อยสว่างเปลืองพื้นที่ก็เอาเก็บมันไว้ ถ้าท่านจะติดโซลาร์เซลล์นะผมแนะนำเริ่มต้นที่แสงสว่างดีสุดท่านอย่างไปติดเลยไอ้พวกอื่นๆน่ะมันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ย อันนี้ระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ผม ก็ตอนเนี้ยเพิ่งประมาณ6โมงกว่า6โมงกว่าๆนี่ก็แบตก็เหลือ แบตก็เริ่มหมดแล้วเพราะว่ามันจะเลิกชาร์จประมาณ4โมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยแบตนี่ต้องเป็นแบตโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับแบตโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะมันจะเขียนว่าเนี่ย deep cycle deep cycle เนี่ยเป็นแบตโดยโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ ถ้าเป็นแบตอย่างเงี้ยเป็นแบตทั่วไปแบตมอไซค์มันเอามาใช้ไม่ดี แบตโซลาร์เซลล์ต่างจากแบตธรรมดาอย่างไงมันจะดึงไฟมาใช้ได้มากกว่าแบตก้อนนี้ก็ประมาณพันหน่อยๆ16 แอมป์ ก็ยังไม่พอทั้งคืนปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ผม มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ย แผงนี่ก็เป็นพันกว่าเลยเนี่ยแผง80 วัตต์ เดี๋ยวรอผมจะติดแบบ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวรอก่อนเก็บตังค์ อ่ะ สำหรับ การลงทุนในโซลาร์เซลล์อะสปอตไลท์เนี่ยง่ายสุด เพราะว่าเนี่ยอ่ะเอาให้ดูนะ นี่ครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ผมติดไว้เต็มเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุน เนี่ย คุ้มค่ากับการลงทุน เพราะว่า มันติดตั้งง่าย มันเอามาเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยเนี่ยดูสปอตไลท์ติดเต็มเลย มันเอามาเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลย อย่างอันเนี้ยโอ้โหโคตรวุ่นวายเลย โคตรวุ่นวายเลยแล้วเนี่ย จะติดตั้งก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือวัดไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหวุ่นวายมากเลย ท่านจะเริ่มต้นนะ ผมแนะนำ หลอดไฟดีสุดสำหรับโซลาร์เซลล์ ท่านก็สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ